เฮ้แป๊บนึง เย้สวัสดีค่ะ อยู่กับเนยนะคะ ค่ะในช่องเดือนค่ะ NoeyNoey นั่นเอง เย้ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไม่เล่นแบบมีเพื่อนนั่นเองค่ะ ก็คือของตัวนี้นั่นเองค่ะกดที่เข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็สามารถคุยกับเพื่อนที่ต่างประเทศได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่เปลี่ยนเวอร์ชันกลายเป็น 14.2 แล้วนะคะ นี่ค่ะเอาชีวิตตัวรอดเข้าไปเลย เราสามารถพูดกับเพื่อนด้วยนะคะ มันก็จะมีไมโครโฟน กดไมโครโฟนค้างไว้นานๆนะคะ มันก็จะสามารถคุยกับเพื่อนได้นะคะ เวลาถ้าพี่อ่านคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าได้ยินเสียงเพื่อนก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าได้ยินเสียงค่ะเข้าไปเลยค่ะ นะคะเวอร์ชัน14.2 ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่เหมือนเวอร์ชัน
คนรีบตัดไม้พอดีเปิด
14.1 นะคะ
monster ไว้
นี่ค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมคะ นั่นแหละค่ะ วันคลิปนี้นะคะ จะอ่านไม่เกิน 15 นาทีนั่นเอง เกิน 15 นาทีนะคะ จะลงคลิปไม่ได้ค่ะ ถ้าลงคลิปไม่ได้น้องก็จะอดดูนั่นเอง พี่ก็จะพยายามไม่ให้เกินนะ โอเค นี่ค่ะ เพื่อนคะ
มาเข้าบ้านก่อนเลยจะมืดแล้ว
ค่ะ ประมาณนี้เนาะ พี่ยังไม่อยากคุยกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าถ้าอ่านคลิปวิดีโออยู่แล้วคุยกับเพื่อนเนี่ย เพราะว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะถามว่าทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คะถึงพื้นแล้ว เฮ้ยกอนพี่กอน <laughs> เออน่ารักมากเลยค่ะ ดูของเขาเลยค่ะ เออเออเออนี่ค่ะ มันไม่เด้งเข้าตัวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันจะเด้งเข้าตัวโดยอัตโนมัติเอง ถ้าวันไหนถ้าเน็ตเราดีขึ้นนะคะ มันก็จะให้เองอัตโนมัติเลย มันก็จะเด้งขึ้นเองค่ะ พี่เปลี่ยนไปช่องที่ 3 นะ นะคะในเวอร์ชัน 14.2 นะคะ ก็ ไม่รู้ค่ะว่ามีอะไรอัปเดตใหม่มาบ้างนะคะ ก็ไม่รู้อัปเดตมาเปล่านะคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะตรงนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะที่จะเป็นสีขาวนะคะ ก็เปลี่ยนสีนะคะ ตอนนี้มืดนะ ตอนนี้นะคะมืดแล้ว แล้วก็ไป ได้ยินคนพูดว่า ตอนนี้เช้าแล้วค่ะ เก็บแอปเปิลไม่ได้อะ
ทำไมไม่เห็นมีภาพอะไรเลย
ทำไมเก็บแอปเปิลไม่ได้อะ ทำไมเก็บแอปเปิลไม่ได้
ทุกคนเข้ามาในบ้าน
ตอนนี้ค่ะเมื่อเขาก็เรียกให้เรานะคะ เข้าไปในบ้านนั่นเองเข้าเลยค่ะ โอ้ย โอ้ skin นี้เป็น skin ที่เขาชอบใช้อยู่นะ skin นี้นะคะเป็น skin ที่พี่เคยใช้มานะคะ skin นี้นั่นเอง พี่ไม่อยากจะตีเขาหรอกค่ะเดี๋ยวเขาด่า นี่ค่ะเห็นไหมคะอยู่ดีมันก็จะเด้งขึ้นตัวมาเรื่อยๆเลย มาค่ะมาคัดของกัน ฮึบ นะคะเราขุดแล้วของมันจะเข้าตัวเองนะคะ ช่วงนี้ถ้าขุด
คนมันนอนในบ้าน
นี่เป็นเรื่องเขาพูดกันค่ะแต่พี่ยังไม่อยากจะพูดนะคะ โอ้ โอ้โอ้ใครตีอะ นะคะ ใครตีเราคะเมื่อกี้ ไม่ไหวเลยค่ะเซิร์ฟเวอร์นี้
คนมานอน
น่ากลัวมากเลยอะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะเวอร์ชัน 4.2 ค่ะ นี่ค่ะอยู่ดีมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะพี่เขียนว่าชื่อ NoeyY นะคะแล้วก็ NoeyY นะคะ2ครั้ง เขียน NoeyY 2ครั้งนะคะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูนะ ค่ะเขียนแล้วนะคะได้แค่ เนี่ยค่ะ ทำแล้วนะ คะมันก็จะเล่นได้แค่ค่ะมันก็เล่นได้แค่ครั้งเดียวนะคะหมดเดียวมันก็จะเปลี่ยนชื่อเลยค่ะถ้าใครรู้ว่าจะทำให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดกาลเลยนะคะแบบไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อทุกเวลานะคะก็บอกกันด้วยนะคะพี่ไม่รู้จริงๆอะค่ะ <coughs> เบื่อจริงเซิร์ฟเวอร์ที่ชอบฆ่ากัน ไม่อยากจะพูดคำหยาบเลย ฮะ หก งานบวชก็ต้องไม่ช่วยเขาเก็บของตัวนี้นะคะงานบวชก็จบลงแล้วนะคะไม่ได้แค่เก็บมา3วันแล้ว เนี่ย ไม่ไหวไม่เอาไม่เอา เรามาสร้างเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองดีกว่าไหม สร้างเมืองเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวนะ พี่ขอดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าที่นี่นะคะมีอะไรอัปเดตใหม่มาบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ พี่ไม่ชอบของพวกนี้เลยค่ะ พี่จะโยนของพวกนี้นะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ ทิ้งไปให้หมดเลยค่ะ พี่ไม่เอานะคะ ของพวกนี้ ถือว่าพี่ไม่ชอบเลยดีทีเดียวก็บอกได้ ถึงพี่จะเอามาสร้างบ้าน บางอันพี่เอามาสร้างบ้านก็จริงค่ะ ถึงเอามาสร้างบ้านแต่พี่จะโยนทิ้งค่ะ มันรกตัว รกตัวมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็อาจประมาณ 10 นาที อาจจะน้อยหน่อย ไม่รู้ว่าค่ะกี่นาทีดี ก็ 15 นาทีไม่ได้อีก โอ้ยดูนะคะว่ามีอันไหนอัปเดตมาบ้าง ประตูมิติไปโลกมังกรมีหรือยังคะ 4.2 พี่ก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมาใหม่เลยนะคะ ทำไมรู้ไหมคะว่าทำไมถึงมี 14.2 มาได้ มันโหลดอย่างเสียตังค์อะค่ะ คือนะคะ ตอนนั้นนะคะ พี่เพิ่งเข้ามาเข้าเกมใหม่ๆ พี่เพิ่งมาเปิดโทรศัพท์มาใหม่ใช่ไหมคะ นะคะ อยู่ดีๆเกมไหมครับก็ลบหายทุกอย่างของไหมครับ ลบหายเลยทุกอย่างทุกเกมเลยค่ะ ลบหายไปหมดเลย พี่ก็เลยมาโหลดใหม่ จาก 14.1 กลายเป็น 14.2 นะ ตอนนี้ 7 นาทีแล้วนะคะ เราจะรีบๆดูก่อนว่ามีของอะไรอัปเดตมาใหม่ไหม ถ้ามีก็แล้วไป ไม่มีจริงๆด้วยค่ะ ไม่มี เราจะสร้างอะไรดีปะ สวนดอกไม้ ถ้าเกิน 15 นาทีอีกก็เสียเลย เอาประมาณอันใหญ่ๆ โอเค ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะทำอะไรดีไม่ทราบ แล้วก็กล่องเพลงโดยเร็ว ต้องรีบๆแล้ว นี่ 8 นาทีแล้ว เอาแป๊บทอง โอเค เฮ้ย บล็อกเดียวก่อนได้ไหม โอ้ โอเค สวนดอกไม้นะ ตรงนี้ด้วย โอเค นะคะ แผนการคือให้เก็บวางตรงนี้ค่ะ มันก็จะเด้งตรงนี้ใช่ไหม วางสลับกันไปเรื่อยๆ เห็นปะ มันก็จะเด้งทีละอัน โอเคค่ะ ไม่ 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 โอเค แล้วก็หลังจากกดชิปนะคะ ไว้นี้อ่ะ ฮึบ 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 เป็นสวนแห่งดนตรีเพลงนั่นเอง ฮึบ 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 ปึ๊บ ต้องรีบๆแล้วค่ะ ถ้าเกิน15 นาทีก็ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปนะเอง อ้าว9แล้ว9แล้ว ประมาณ10 นาทีมั้ง จะเสร็จแล้ว ถ้าตรงนี้เสร็จนะคะ ก็จะพอเลย ช่วงนี้นะคะ พี่ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เลยอะไม่เป็นไรพี่ไม่ค่อยชอบ พี่ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ก็ไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์ค่ะ นี่นี่ เดี๋ยวนะเปิดเสียงก่อน ไม่ใช่เพลงนะคะ ก็ ดีนะ เอาไม่ใช่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ